สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
กินก๋วยเตี๋ยวหมดไปหนึ่งชาม เหลือบไปเห็นถุงน้ำซุปเจอแจ็คพอตเต็มๆ อ้วกแทบพุ่ง สั่งก๋วยเตี๋ยวมากินที่บ้านหมดไปหนึ่งชาม เหลือบไปเห็นถุงน้ำซุปที่เหลือเจอแจ็คพอตเต็มๆ งานนี้ทำอ้วกพุ่งทันที เรียกว่าเป็นเรื่องราวที่ถูกแชร์ส่งต่อในโลกออนไลน์ของไต้หวัน หลังจากที่ลูกค้ารายหนึ่งได้สั่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อจากร้านดังให้มาส่งที่บ้าน หลังจากจากเขากินหมดไปแล้วหนึ่งห่อ ก็พบสิ่งแปลกปลอมที่อยู่ในถุงน้ำซุป ซึ่งถ้ามองผ่านๆนึกว่าอาจจะเป็นพวกผักที่อยู่ในน้ำซุป แต่งานนี้กลับไปใช่แบบที่เขาทำเอาอ้วกแทบพุ่งทันที โดยเว็บไซต์ต่างประเทศ อิน ดอท ที ดับเบิลยู ได้มีการเผยแพร่เรื่องของลูกค้ารายหนึ่ง ที่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อชื่อจากร้านดังในเมืองอี้หลาน ให้มาส่งที่บ้านในวันที่พายุไต้ฝุ่นถล่มเมือง เมื่อวันที่ สาม กันยายน ซึ่งหลังจากที่เขากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อชามแรกหมดไปแล้ว พอจะกินชามที่สอง กลับพบว่าถุงน้ำซุปมีแมลงสาบตัวใหญ่มาก งานนี้เขาได้ร้องเรียนไปยังแพลตฟอร์มจัดส่งอาหาร ทางบริษัทจะชดเชยให้เขา หกสิบห้า ดอลลาร์ไต้หวัน นอกจากนี้เขายังโทรไปร้านก๋วยเตี๋ยวดังกล่าว ทางร้านไม่ได้ตอบอะไร และตัดสายทิ้งทันที ทั้งนี้หลังจากเรื่องราวดังกล่าวเผยแพร่ออกไปยังโซเชียลของไต้หวัน ได้มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ยังชาวเน็ตยังตามไปรีวิวร้านก๋วยเตี๋ยวลดดาวในบัญชีโซเชียล ซึ่งล่าสุดรายงานว่าเจ้าหน้าที่ได้แจ้งร้านให้ปรับปรุงเรื่องความสะอาด
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ